เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆบรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ แปลงนี้บรรยากาศดีมากเลยใกล้ชิดธรรมชาติต้นไม้เยอะด้านหน้าเป็นถนนลาดยางตามนี้ครับเดินทางสะดวกสบาย น้ำไหลไฟสะดวก ต้นไม้เยอะร่มรื่นนะครับบรรยากาศดีเลยทีเดียว ร่มรื่นเป็นสไตล์บ้านสวนรีสอร์ทนะครับพร้อมอยู่อาศัยเลยทีเดียวบรรยากาศดีมากๆท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับสามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมครับ แปลงนี้อยู่บ้านดอนมูลจังหวัดน่านครับจังหวัดน่านใกล้แหล่งท่องเที่ยว บริเวณนี้ขึ้นชื่อความบรรยากาศดีครับ บ้านยกพื้นด้านล่างก็ทำกิจกรรมได้จะเทพื้นนะเปไปผูกนอนได้สบาย การอยู่อาศัยพักผ่อนตัวบ้านเนื้อที่ 3 งานกับอีก 39 ตารางวา มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง มีระเบียงรอบบ้านครับเดินเล่น ดูวิวได้รอบเลยสวยงามมากๆเนี่ยวิวบรรยากาศด้านหลังครับ กว้างขวางเงียบสงบเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ ราคาเปิดมาที่ 2,900,000 บาท ทำเลดีบรรยากาศดีมากๆนะครับแปลงนี้ ภายนอกสวยงามครับมีระเบียงไว้รับลมชมวิวดูบรรยากาศชิลๆมีพื้นที่เหลือๆไว้ปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวปลูกผลไม้ได้อีก ที่เหลือกว้างครับเหลือเยอะภายในตัวบ้านก็สภาพดีครับสีฟ้าหลุมไว้สวยหรู ตกแต่งอย่างดี ไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรมครับไม่เปื้อนห้องน้ำห้องครัวห้องนอนสะอาดกว้างมี3ห้องนอนครับ2ห้องน้ำสนใจสายตรงเข้าไปได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ